เอาเลยครับผม วันนี้มีบุคคล จ้างผมมาฆ่าบุคคล2คนนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาฆ่าเขา แต่เขาอยู่ที่นี่แล้ว โดยการนัด SMS มาหาเขาว่าผมจะมาหา และมึงกำลังจะตาย ในเมื่อตอนแรกผมเข้าไปอย่างนี้มันไม่ได้ครับ ผมเห็นบุคคลนั้นฮะ เราต้องทำอะไรด้วยระมัดระวังอย่างเกรงครับ เอาปืนขึ้นมา ยิง เขาแค่เจ็บครับ คนนี้เขาแค่เจ็บ เราต้องปิดปาก โอเค ชุดมา ไปเลย เยี่ยม เป็นอาหารปลาไปแล้ว บุคคลที่เราต้องไปฆ่าจะเป็นเสื้อสีชมพูครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เจ๊อร่อยไหม น่าจะอร่อยน่าดูเลยนะเจ๊ เฮ้ย มึงฆ่าใส่รองเท้ากูเหรอ ฮะ อยากกินมั่งอะ อะไรเหรอ อ่ะ นั่นไงครับ เสื้อสีชมพู ใช่ ตามเป้าหมาย จัดการ โอเค จบแล้ว อะไร อะไร อุ้ย อุ้ย โอ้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  โอเค โอเค เออ ฮึ กูกำลังจะตาย เอ้ย ยิงมึง ไม่ไหวแล้ว ปวดท้อง เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำ โอ้ย ขี้แตก โอเคครับ ตะกี้หยอกเล่น เราต้องฆ่า เราเป็น Hitman เราต้องฆ่าแบบมีชั้นเชิงดิวะ จะแบบเอาปืนมาโป้ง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  แม่งตาย มันไม่ใช่สไตล์ Hitman คือสไตล์ Hitman มันต้องแบบเก่งกาจสามารถ นี่ครับ เพื่อนมัน แต่ว่าเราไม่ฆ่าคนนี้นะ คือจะฆ่าแค่เสื้อชมพูครับ กับใครก็ไม่รู้ อีกคนนึง น่าจะเป็น ใครวะ ลืมจำหน้าไม่ได้ ช่างแม่งกัน เราหาอะไรกินก่อนครับ โอ้ วายฉันดีนะเนี่ย หวังว่าฉันจะฆ่าพวกมันเสร็จจะค่อยมากินดีกว่า กูเห็นไอ้เจนี่แม่งกินหลายรอบแล้ว และแก้วเดียวแม่งกินกันหมดก๊กเลยเหรอ ฮะกินเยอะไปไหน โอ้ ที่นี่ก็น่าจะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ตากล้องเหรอ ชื่อตากล้องหน้าตาเหมือนจันหนวดเขี้ยวจังวะ เจ้าจริงๆนี่กำลังพักงาน เอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ตรงนี้เราจะสามารถวางระเบิดได้1ลูก ระวังเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเตรียมเหรียญขึ้นมาครับแล้วเราจากนั้นเราก็ จะโยน เดี๋ยว อ๋อพอดีผมเป็นเวรครับต้องมายืนตรงนี้ โอเคมันเดินขึ้นไปมันเดินขึ้นไป มันจะเดินเข้าซอกนี้ครับ นิ่งเลยพวกมึงยืนกันนิ่งเลย โอเคครับจากนั้นเราให้เรากดเดินมานี่ ตูม เช็คซิ What the fuck รอดได้อย่างไรกัน เฮ้ยมาแล้ว เป้าหมาย เฮ้ยเดี๋ยวแม่งทะลุประตูมาเลย เฮ้ย เดี๋ยวครับ คือผมต้อง เอาไอ้นี่ออกไปก่อน
La estrella de cine norteamericano Rex Stanton se presentará en la finca villera del Delgado e Hijo en Santa Rosa. Se esperan miles de aficionados para disfrutar del vino y de la comida gratis.
โอเค หวังว่ามันจะไม่มาเก็บนะ ถ้าเกิดมันเข้าไปปุ๊บเราจะระเบิดตรงนั้นเลย โอ้กอดกันหลายที แล้วก็ตามสเต็ปครับมาหาอะไรกิน เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ โอ้ คืออะไรวะ เหมือนก้อนมะพร้าวเลย โอเคครับ เราถือ อันนี้ขึ้นมา เปิดประตู แล้วก็ โอเคครับแม่งตายครับ เราก็ทำเป็นเช็ค ทำเป็นเช็ค อุ้ยอุ้ยมันตายอุ้ย เอ้าคนนึงหายไปไหนวะ อุ้ยคนนึงอยู่นี่อุ้ยอุ้ยมีคนตาย มีคนตายทำยังไง จากนั้นครับ จำตอนแรกที่ ทุกคนน่าจะจำตอนแรกได้ว่ามันมีชุดสูทเรากลับไปใช้ชุด กูพูดอะไรของกูเนี่ย อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น ใส่ชุดสูท แค่นี้ก็ไม่มีคนจำเราได้แล้ว โอ้คนเห็นศพ โอเคครับ เอาเฮ้ยตรงนี้บินได้เหรอมา โอ้ย โอเคตอนนี้มันกำลังแตกตื่นกันทั้งงานครับ เราก็ต้องตีเนียน ปิดประตูกัน เป้าหมายแรกเราสำเร็จเลยครับเหลืออีกคนนึง โอเค เสร็จ เปลี่ยนชุดเลย อุ้ย ไม่มีอะไรครับผม อุ้ยมีคนเห็นโซ่บอ ตายแล้วครับ คือเป้าหมายสุดท้ายเราอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ คือผมต้องคิดแล้วว่าเราจะทำยังไงดี มันมีเราสามารถขึ้นทางนี้ได้ โอเคมองซ้ายมองขวา ลุยไป ไม่มีใครมอง สบายสบาย เราต้องเช็คว่าเป้าหมายเรา อยู่ในห้องหรือเปล่าโอเคเข้าไป เราต้องทำอะไรอย่างเชื่องช้า โอเคเราเจอเป้าหมายเราเลยครับ เป้าหมายเราคือคนนี้แหละ โอเค เราหยิบขึ้นมาครับ หยิบเชือกขึ้นมา จากนั้นเราก็ เล่นเพลงแหละ มา ตายห่า เรียบร้อยจับชีพจรเฉยๆเนี่ยเชือกยังไม่คล้องคอเลย โอเค เก็บโน้ตเข้ามา ไม่ใช่ปืน โอเคเขาได้ตายอย่างมีความสุขครับได้ตายตอนเล่นดนตรีโอ้โหอะไรมันจะ มีความสุขเพลิดเพลินอะไรขนาดนี้ โอ๊ยตกใจหมดเลย ก็วิวยามเสร็จงานครับก็มาดูวิวสักหน่อยโอ้มันอะไรช่างแบบสวยงามจริง ไปดีกว่า เขาบอกว่าให้ผมกลับทางเรือครับ เพื่อแบบว่า escape ที่ดีแบบสุดเท่หล่อเท่มีเวลาให้ ทางนั้นผมจะกลับทางเรือนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยแต่ว่าโอ้มีคนอยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้กำลังวุ่นวายกันเลยนะครับแรปทำไมวะเนี่ย มา แต่เราเสร็จภารกิจแล้วเราก็ชิวๆ โอ้เอ้ย นี่ครับเรือที่เรา escape หวัดดีลุง หน้าตามึงเหมือนทุกคนเลยเนาะ อ่ะไปดีกว่า เฮ้ย มีค้อนเหรอ What the fuck What อะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยมีคนมาใครทำ <laughs> แม่งแก้ผ้าดูดิโอ้ตายแล้วไป เรากลับบ้านอย่าง แบบ สุดเท่ เฮ้ยดี Holy shit มึงฟ้องเหรอ ไปละบ๊ายบาย escape แง่ขับเครื่องบิน ไปบาย